จดจำนองกับไถ่ถอนคืออะไร หลายๆคนไม่เข้าใจคำว่าจดจำนองกับไถ่ถอนนะคะ การจดจำนองก็คือถ้าเรากู้ซื้อบ้านกับธนาคารนะคะ เราจะต้องมีการจดจำนองกับธนาคาร นั่นคือธนาคารเป็นผู้รับจำนอง ส่วนผู้ที่กู้ซื้อค่ะ เป็นผู้จดจำนองเนาะ ตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าเรา กู้ซื้อบ้านกับธนาคารจะมีค่าจดจำนองอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาซื้อขายบ้าน อย่างถ้าเรา ซื้อขายบ้าน สาม ล้าน เรากู้มาได้ สาม ล้านแบบนี้ค่ะ ค่าจดจำนองก็จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาที่เราอนุมัติสินเชื่อกู้นะคะ ทีเนี้ยค่าจดจำนองอ่ะ ถ้า สาม ล้าน ค่าจดจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่น บาทนะคะ ที่เราต้องชำระในวันที่ไปโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินแบบนี้ค่ะ ตรงเนี้ย ถ้าเรากู้ซื้อบ้านกับธนาคารแล้วเรามีการกู้แล้วอนุมัติสินเชื่อมา เราต้องชำระค่าจดจำนองตรงนี้ในวันโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินแบบนี้ค่ะ ส่วนการไถ่ถอนคืออะไร เมื่อเราจดจำนองแล้ววันหนึ่งที่เราต้องขายบ้านนะคะ มีผู้จะซื้อมาซื้อบ้านเราแบบนี้ค่ะ เราหาผู้จะซื้อได้แล้ว เราก็ต้องแจ้งทางธนาคารที่เรากู้ซื้อบ้านนะคะ ที่เราจดจำนองไว้อะเนาะ กลายเป็นว่าตอนนี้เราแจ้งไถ่ถอนแล้ว การแจ้งไถ่ถอนนะคะ ก็จะมีระยะเวลาอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการแล้วแต่ธนาคารจะดำเนินการนะคะ แต่ส่วนมากจะเร็วขึ้นไม่ช้าไปมากกว่านี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ วันทำการ จะได้ยอดปิดบัญชีมาแล้วอะค่ะ ยอดตรงนี้เราจะต้องเอายอดปิดบัญชีตรงนี้แล้วก็วันโอนกรรมสิทธิ์มาแจ้งกับทางผู้จะซื้อ เพราะว่าผู้จะซื้อเขาต้องเอายอดปิดบัญชีตรงนี้ไปแจ้งกับธนาคารที่เขากู้ซื้อเพื่อที่จะสั่ง จ่ายเป็นแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายให้กับทางธนาคาร ผู้จะขายยื่นกู้ ไว้เท่าไหร่แล้วผ่อนชำระไปเท่าไหร่ทางธนาคารจะคำนวณมาให้แบบนี้ค่ะ ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นของธนาคาร หรืออาจจะเป็นของธนาคารทั้งหมดอันนี้แล้วแต่กรณีนะคะ ก็คือเช็คจะสั่งจ่ายเป็นธนาคารของผู้จะขายที่ผู้จะขายอ่ะจดจำนองอยู่แล้วยื่นกู้ไว้ การแจ้งไถ่ถอนคือเป็นการแจ้ง ไถ่ถอนเพื่อปิดบัญชียอดหนี้ตรงนี้ที่ผู้จะขายเคยกู้ซื้อบ้านไว้แล้วต้องการมาขายให้กับผู้จะซื้อแบบนี้ค่ะ ตรงนี้ พอเราได้ยอดปิดบัญชีและวันนัดโอนกรรมสิทธิ์ ยอดปิดบัญชีตรงนี้ค่ะ ยอดจะอยู่ที่ วันที่โอนกรรมสิทธิ์เลย ธนาคารจะคำนวณเงินต้นและดอกเบี้ยจนถึงวันที่นัดโอนกรรมสิทธิ์เลยนะคะ ยอดนี้จะปิดจบวันที่ไปโอนกรรมสิทธิ์กันเลยว่าจะโอนวันที่เท่าไหร่ยอดหนี้แล้วยอดทั้งเงินต้นแล้วดอกเบี้ยค่ะ จะคิดสุทธิณวันนั้นเลย แล้วก็ทางผู้จะซื้อ ถ้าเกิดไม่ว่าจะซื้อเป็นเงินสดหรือว่ากู้ธนาคารนะคะ ก็ต้องออกแคชเชียร์เช็คสั่งจ่ายเป็นของธนาคาร แล้วก็ถ้ามีส่วนต่างที่ผู้จะขายมีเงินเหลือที่ผ่อนไปบ้างบ้างบางส่วนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งจ่ายเป็นชื่อของผู้จะขายแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการปิดบัญชี ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้จะขายและผู้จะซื้อ ทั้งจดจำนองนะคะตอนนี้ผู้จะซื้อกลายเป็นฝ่ายจดจำนองเนาะแล้วก็ทั้งผู้จะขายเป็นฝ่ายแจ้งไถ่ถอน ทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทั้งสองธนาคาร ก็จะนัดเจอกันที่สำนักงานที่ดินเพื่อไปโอนกรรมสิทธิ์กันทำธุรกรรมกันในวันนั้นที่สำนักงานที่ดินพร้อมกันเลยนะคะ หลายๆคนจะมีความกังวลว่าถ้าบ้าน ติดธนาคารอยู่จะมาขายได้ไหม อันนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ทุกอย่างสามารถปิดจบได้ ถ้าตกลงซื้อขายกันแล้ว ยื่นกู้ผ่านแล้ว ก็นัดไถ่ถอนนัดจดจำนองและโอนกรรมสิทธิ์ที่สำนักงานที่ดินในครั้งเดียวกันในวันเดียวกันให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามโค้ชจูนเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจโค้ชจูนนางฟ้าอสังหาด้วยนะคะ โค้ชจะมีความรู้ดีๆ มาแชร์มาส่งต่อให้กับเพื่อนๆอีกนะคะ